กลเม็ดมัดใจชายของผู้หญิงร้ายและฉลาด หากว่าเธอต้องเลือกระหว่างศักดิ์ศรีกับผู้ชายต้องเลือกศักดิ์ศรีมาก่อนเสมอ สาวร้ายยังคงเป็นตัวของตัวเองได้ตลอดเวลาที่คบกับเขา เธอไม่ยอมทิ้งเพื่อนฝูง ไม่ยอมทิ้งหน้าที่การงาน หรือเลิกทำกิจกรรมโปรด เธอจะไม่ยอมทุ่มเทเวลาทั้งหมดของเธอ หรือทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผู้ชาย และอีกสิ่งหนึ่งนะทำให้เธอนั้นต่างจากสาวแสนดีที่สุดคือ เธอรับไม่ได้ ถ้าผู้ชายไม่ให้เกียรติเธอ เพราะเธอจะยังคงรักษาความเป็นตัวของตัวเองเอาไว้ และก็เคารพตัวเองเสมอ เธอจะยึดมั่นในคุณค่าในตัวเอง เวลาที่ต้องตัดสินใจอะไรลงไปแล้ว และที่แจ๋วที่สุด เธอไม่กลัวการสูญเสียเขา เขาจึงเป็นฝ่ายกลัวที่จะต้องสูญเสียเธอไป เพราะว่าเธอไม่แยแสเขา เขาจึงเริ่มต้องการเธอ เพราะเธอไม่เกาะติดตัวเขา เขาจึงหันมาเกาะแกะติดเธอ มันก็เหมือนกับแม่เหล็กต่างขั้วนั่นแหละนะ ซึ่งคนที่ไม่ยึดติดความสัมพันธ์ ย่อมจะดึงดูดอีกฝ่ายให้เข้ามาหาโดยอัตโนมัติ เธอดูแลตนเองทุกกระเบียดนิ้ว รูปร่างหน้าตาและสุขภาพของตัวเอง ความรักที่มีต่อตัวเองจะสะท้อนออกมาให้เห็นจากการดูแลรูปลักษณ์ภายนอกของคนคนนั้น ถ้าเขาบอกเธอว่าเขาไม่ชอบลิปสติก สีแดง เธอก็จะยังคงทาสีแดงอยู่ดี เพราะมันทำให้เธอรู้สึกดีสักอย่าง ผู้หญิงที่ดูแลตัวเองทุกกระเบียดนิ้วคือผู้หญิงที่ใส่ใจ มีความระมัดระวังในการดูแลสุขภาพ ความเป็นอยู่ของตนเองทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย สุขภาพจิต หรือสิ่งแวดล้อมที่ให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย หุ่น firm ดูดีอยู่เสมอทำให้เธอดูเป็นผู้หญิงที่ perfect และดึงดูดความสนใจจากผู้ชาย